เอ เอส ครับ คิดว่าน่าจะเป็น part สอง เพราะ เอ เอส ไม่ค่อยได้รีวิวเนาะ อืม หุ้นมันสูงละ ดูภาพใหญ่ เอ เอส ก่อน นี่ เห็นอะไรไหม นะครับ เอ เอส เนี่ย เข้าตลาดตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด สองพันแปด นะครับ ทำราคาสูงสุดไว้ สร้างดอยไว้รอจ้า สิบห้าบาท เฮ้อ สิบเอ็ด สตางค์ ดูปรับฐานซะก่อน ปรับฐานสร้างความงามไส้ไว้ด้านล่างครับ ห้าสิบหก สตางค์ ตอนนี้กี่บาทละ สิบสองบาทเจ็ด มีใครกระโดดเข้าไป สิบสองบาทเจ็ด ไหม อืม คุณรู้ไหมว่าเหลืออัพไซด์อีกกี่บาท เอา สิบห้าบาทห้าสิบเอ็ด ลบ สิบสองบาทเจ็ด สิบห้าบาทห้าสิบเอ็ด ลบ สิบสองบาทเจ็ด คุณมีอัพไซด์เล่นอยู่ประมาณ สองบาทแปดสิบเอ็ด สตางค์ อืม ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ นะครับ และ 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 และทำไฮไว้ สิบสามบาทห้า สิบสามบาทห้านะ ตอนนี้เหลือ สิบสองบาทเจ็ด อย่าให้เหลือ สิบสอง บาทนะ บ้านใครบ้านมันเลยนะ อืม ระวังหน่อยนะครับ เหลืออัพไซด์เล่นอยู่ประมาณ สองบาท แปดสิบเอ็ด สตางค์นะครับ ประมาณนี้นะ จุดเบรกของ เอ เอส อืม อันนี้หนึ่งนะ เส้นเทนสกดก็ตีมาก่อนนะครับ ตีให้น่วมเลยนะ ไม่ใช่ ตีให้ตรงเลยนะ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ ปรับเป็น เดย์ จัดทรงเส้นก่อน ปึ๊บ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 โอเค จัดเรียบร้อย ไปขวาครับ ไปขวา ไปขวา เอ้า เบี่ยว อ่า ประมาณนี้ อ่า นี่ครับ เส้นเทนเส้นกดบอกว่า เอ เอส เนี่ย เป็นขาขึ้นตั้งแต่ ตั้งแต่ประมาณบาทหนึ่งครับ บาทหนึ่งนะ แต่ถ้าขาขึ้นแข็งแรงอ่ะ เอ เอส อ่ะ เส้นสังเกตจะมองประมาณ เก้า บาท เก้า บาทนะ แต่เส้น สองร้อย วันบอกว่าไม่ใช่ เอ เอส อ่ะเขาเป็นขาขึ้นประมาณ ประมาณบาทห้าสิบ บาทห้าสิบไหม เดี๋ยวดูก่อน เออ ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย ทรงตัวประมาณเนี้ยนะครับ นะครับ ตอนนี้เท่าไหร่ละ สิบสามบาทห้าสิบ บาทห้าสิบกับ สิบสามบาทห้าสิบ คนที่กระโดดไปเข้า สิบสามบาทห้าสิบ หรือ สิบสอง บาทผิดไหม ไม่ผิดครับ ไม่ผิด แต่คุณต้องมองมุมมองว่า เฮ้ย เขามาจากราคาไหน บาทกว่าเนาะ แล้วเราจะเข้าตอน สิบ กว่าบาทเนี่ย คือเราเข้าในโซนเก็งกำไรไปแล้ว ถูกไหม เราไม่ได้เข้าโซนต้นเทรน เออ แค่นั้นเองนะครับ นะครับ แล้วคุณก็อ่านแนวรับครับ แนวรับแรก คือตรงนี้ สิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์ สมมุติเรามายืน มามายืนแบบนี้ แล้วลองก้มหัวไป ก้มหัวไป แล้วมองทางซ้าย เราก็จะเห็นอันนี้ก่อน ถูกไหม เราก็จะเห็นอันนี้ก่อน เออ ถูกไหม นะครับ โอ้ย เวียนหัว เอากลับมาเดิม อืม ถูกไหม นะครับ แล้วถ้าเราไปยืนตรงนี้ ถ้าเราไปยืนตรง สิบเอ็ดบาทห้า สิบเอ็ดบาทห้านะ ก้มหัว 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 เราจะเห็น ตรงนี้ ถูกไหม เก้าบาทหก เออ เนี่ยครับ โอ้ เวียนหัว เวียนหัว กลับที่เดิม อืม นะครับ เราจึงมองว่า เราจึงมองว่า เราจึงมองว่าแนวรับ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ เก้าบาทหกสิบ เป็นแนวรับที่ไม่ควรหลุดแล้ว เพราะถ้าหลุด โอกาสที่มันจะไหลลงไป หก บาทเป็นไปได้นะ เหมือนจบรอบขาขึ้นไปแล้วอะ อืม แต่ถ้าคุณย่ำคุณลงมาไม่หลุด เก้าบาทหก หรือ สิบ บาทอะ สิบ บาทนะครับ สิบ บาท ให้มองเป็นเลขกลมๆไว้ เออ เนี่ย สิบ บาท แล้วตอนที่เขาย่อมาเนี่ย เขาย่อแบบปิดเขียวอะ เข้าใจไหม ย่อแบบปิดเขียวอะ โอเค มันย่อเหมือนมีแรงเก็งกำไรเข้ามา คือมีแรงซื้อเก็งกำไรเข้ามา มันก็จะมองโอเค แต่ถ้าย่อมาแดงยาวตั้งแต่ สิบสองบาทเจ็ด แล้วมาปิด สิบ บาทแล้วแดงเถือกมาเลยนะ ไม่ใช่แล้ว มันคือแรงขายด้านบนจากคนด้านล่าง โห ปรัชญาใหม่ แรงขายด้านบนจากคนด้านล่าง เท่ปะล่ะ เท่ตรงไหนละดอย นะครับ คุณต้องรีบออก ถ้าเกิดคุณทุนสูงนะ นะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้ามันเบรก สิบสามบาทห้า ได้ล่ะ เออ ถูกไหม มุมมองมันก็จะไปต่อครับ มุมมองมันก็จะไปแถว เราก็กึ่งแป๊บนึงนะครับ ไปแถวตรงนี้ก่อน อย่าเพิ่งมอง สิบห้าบาทห้า นี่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  ไปแถว สิบสี่บาทแปดก่อน สิบสี่บาทแปดก่อนนะ อืม ก่อนไป สิบสี่บาทแต่งก็มีติ่งเล็กๆ สิบสาม สิบสี่บาทสาม เออ ประมาณนี้ก่อนนะ ประมาณนี้ก่อนนะ นะครับ ประมาณนี้นะ ปรับดีดีกว่า อ่า นี่นะ อ่า นี่นะครับ ถ้า เอ เอส สามารถกระโดดผ่าน สิบสามบาทห้า ไปได้นะ อ่า จุดเก็งกำไรแล้วนะ ไม่ว่างไม่ต้องไปยุ่งนะ นะครับ ยืนงงในดงหุ้น มือใหม่กู นะครับ สรุปแผน เอ เอส อีกรอบหนึ่ง กรณีคนทุนต่ำ ถ้า เอ เอส หลุด สิบเอ็ดบาทห้า หรือ เก้าบาทหก หรือ สิบ บาท คุณสมควรต้องเทคกำไรแล้ว อืม ยิ่งมาปิดแดงด้วยยิ่งไม่ดี ตอนนี้ยัง ตอนนี้ยังนะครับ แนวรับแรกคือ สิบเอ็ดบาทห้า แนวรับถัดมาคือ เก้าบาทหก กับ สิบ บาท ประมาณนี้ครับ หลังพิงฝาละ สิบ บาท ไม่ไหวละ อืม นะครับ สอง กรณีคนทุนสูง คนทุนสูงนะ สมมุติทุนประมาณสัก สิบสอง บาทอะไรเงี้ย ถ้าเกิดวันนี้ลงมาปิด สิบเอ็ดบาทห้า นะ แล้วปิดแดง ผมว่าคุณหนีก่อนดีกว่า เพราะว่ามันจะเริ่ม เริ่มเป็นแรงขาย เออ เริ่มเป็นแรงขาย กรณีคนทุนต่ำครับ ถ้าเกิดวันนี้ไม่หลุด สิบเอ็ดบาทห้า นะ และยังปิดเขียวอยู่ได้แถวๆ สิบสอง บาท หรือว่าแตะ สิบสามบาทห้า ได้เนี่ย มุมมองจะเป็นขึ้นมากกว่าลง โอกาสจะไปแนวต้าน สิบสี่บาทสาม สิบสี่บาทแปด สิบห้าบาทห้า เป็นไปได้นะครับ เอ เอส พัดสอง ประมาณนี้เนาะนะครับ คนทุนสูงระวังด้วยนะ คนทุนต่ำไม่ต้องไปห่วงเขาหรอกนะครับ ยังไงเขาก็ถือกำไรอยู่แล้วนะครับ เอ เอส นี่ครับ เส้น ยี่สิบ วันบอกว่า เอ เอส อ่ะเขาจะย่อ ก็ต่อเมื่อหลุด เก้าบาทห้าสิบแปด สตางค์ อืม ถูกไหมแนวรับเรา เก้าบาทหก เนาะ แต่ถ้าเป็นขาลงจริงอาจจะหลุด หกบาทหนึ่ง ตังค์นะ อืม นะครับ ประมาณนี้นะ กำไรห้ามขาดทุนนะครับ แต่ถ้าขาดทุนไปแล้วก็กรุณาหนีออกมาให้ขาดทุนน้อยลงนะครับ อืม อย่าทนขาดทุนเนาะ อย่าทนขาดทุน เส้นเทนขาขึ้นฝั่งโล โอ้ กราฟมันชันจริงๆ ตีอีกเส้นหนึ่ง ตีอีกเส้นหนึ่ง เพื่อการหนีที่ไวกว่า อืม นี่ครับ เช่นกันน่ะ ประมาณหลุด เก้า บาทอะไม่ดีครับ หลุด เก้า บาทไม่ดีนะ เนี่ยมุมมองมันจะเป็นย่อนะ แต่ถ้าหลุด เจ็ดบาทสี่สาม มุมมองเป็นลงทันทีครับ เปลี่ยนเทรนเลย ไม่ต้องรอหลุด หก บาทหนึ่งตังค์หรอก หลุดเจ็ดบาทสี่สิบสามเนี่ยบ้านใครบ้านมันแล้วนะนะครับ ประมาณนี้ครับ AS Part สอง คนทุนสูงระวังด้วยครับ ถ้าหลุด สิบเอ็ดบาทห้าถึงเก้าบาทหกอืมแนวรับถ้วนๆคือ สิบ บาท ถ้าหลุดเนี่ยมองไม่ดีแล้ว มองไม่มีโอกาสขึ้นต่อแล้วนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเกิดบรรยากาศตลาดช่วยก็โอเคครับ เขียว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 นั่นมันก็โอเคนะ แต่ถ้าแดงเถือกมันเนี่ยยุ่งเหมือนกันนะ นะครับ ประมาณนี้ครับ AS ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ